สวัสดีนะครับ เอฟ ซี มึงฟังกูนะอียานนะ เออแม่เขาเนี่ยเป็นคนทิ้งไป
อืม
เออ เขาไปมีครอบครัวใหม่แล้ว เออ ยิ่งจะไปอยู่กับพ่อใหม่มันจะเป็นยังไงทีนี้เห็นไหมในข่าวในทีวี
อืม
แล้วมึงจะผลักดันให้เขาไปหา เรื่องแบบนั้นเหรอถ้ามันเกิดเรื่องแบบนั้นขึ้นมึงจะรับผิดชอบไหม
ไม่
ไม่นะครับพี่น้องแกนแตน เออ
ลุงหว่างอาจจะเสียน้องตองไปเพราะว่า
อืมจะไปเสียเรื่องอะไร มันก็อยู่กับพ่อเขาแล้ว
อืม อืม
เออ ก็แม่เขาไม่เอาอยู่แล้วเขาเขาทิ้งไปเลยอีเวนมึงรู้จักมึงรู้ดีขนาดไหน
แม่เขาทิ้งไปเลย
เออ ถ้ามึงไม่รู้มึงไม่ต้องพูด มึงไม่ต้องมาเสือกเรื่องชีวิตของครอบครัวเขาได้ไหม
พวกมึงทำคอนเทนต์นี้อ่ะมันเป็นคอนเทนต์บาปเนอะ
เออ อันนี้แหละเขาเรียกว่าคอนเทนต์บาป
อืม
บาปจริงๆเลยพี่น้อง
อืมมันทำเหมือนจะมาทำลายชีวิตของลุงหว่างด้วยแหละ
อืม มาทำร้ายชีวิตเขาทำไม
อืม
มึงไม่สงสารเขาเหรอ ลุงหว่างก็คิดหนักเลยทีนี้นะ
คิดหนักแล้วก็จะมี
ว่าทำให้เพื่อนๆยูทูบเบอร์เดือดร้อนไปด้วย
มี เอฟ ซี หลายๆคนที่คอมเมนต์บอกว่า ต่อไปก็ไม่ต้องไปถ่ายลุงหว่าง ต่อไปก็ไม่ต้องให้ลุงหว่างออกจากตรงนั้นซะอะไรเงี้ย ลุงหว่างคือตัวปัญหาอะไรแบบเนี้ย
เออ
เนี่ยลุงหว่างก็คิดหนักเรื่องนี้แหละ ก็เพราะพวกมึงนี่แหละเป็นคนเริ่มเรื่องแบบนี้
อืม
อืม นี่แหละคือคอนเทนต์บาป ทั้งๆที่ชีวิตเขากำลังจะไปด้วยดี อืม พวกมึงมามาสกัดชีวิตเขานะอย่างนี้น่ะ
อืม
อืม
พวกมึงนี่ไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษเลยเนาะ เหมือนอยากผลักดันให้เขาออกมาจากตรงนั้นนะครับ
อืม
เออเหมือนอยากผลักดันให้เขาออกมาจากตรงนั้นในความคิดของผมนะพี่น้องมันอยากผลักดันให้ลุงหว่างกับน้องตองนี่ออกมาจากตรงนั้น เออ ใครก็บังคับลุงหว่างไม่ได้นะครับพี่น้องขนาดญาติเขายังพูดไม่ได้เพราะอะไรมึงสิหาเลี้ยงกูตี
อืม
เออมึงจะเอาเงินให้กูใส่บ่ลุงหว่างว่าเออ
มึงซอยกูอยู่บ่
มึงซอยกูอยู่บ่
อืม
เออมีดจัดเลยพี่น้องเอ้ย
แต่ละคนเคยห้ามอยู่ไม่ให้
เออเคยห้ามอยู่จะไม่ห้ามทำไม
อืม แต่เขาตัดสินใจไปอยู่กับลุงพล
อืมเขาก็ตัดสินใจตั้งแต่นั่นแหละพี่น้อง
อืม
เออลุงหว่างก็มาคุยกับผมอยู่ในการทำงานกับผมผมก็ให้
แต่ที่สิ่งที่จะทำให้ลุงหว่างอยู่ไม่ได้ก็เพราะที่พวกมึงทำคอนเทนต์นี่แหละ
เออก็เพราะหัวปอดพวกศูนย์นี่แหละเออ
อืม มันจะไปกดดันลุงหว่างอะอืม
ก็กดดันนั่นแหละพี่น้องคนเรามันก็คิด
ใช่ใช่เอฟ ซี ก็อย่าไปลงกับลุงหว่างนะ
ก็อย่าไปลงกับลุงหว่างนะพี่น้องก็เป็นสไตล์ของแกแกไม่รู้เรื่องรู้ราวแกไม่มีพิษมีภัยอะไรหรอกลุงหว่างนะ
อืม เห็นเห็นหลายหลายคนอยู่คอมเมนต์บอกว่าลุงหว่างคือตัวปัญหา
อืม
เออถ้างั้นก็เออ YouTube ก็ไม่ต้องไปถ่ายลุงหว่างจะได้ไม่มีปัญหาหรือว่าให้ลุงหว่างออกจากโน่นนี่นั่นคือคอมเมนต์แบบนี้อ่ะมันมัน
อืม มันมันมันไม่ได้เกี่ยวกับลุงหว่างนะครับพี่น้องมันขึ้นอยู่กับใครพี่น้องก็คิดเอาเองใครเป็นต้นปัญหาก็อียานกับมาหัวไม่มีผม
อืม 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 ยานกับบักหัวไม่มีผมนี่แหละอืม
เออกับมักแป้งแน่นะครับพี่น้อง
เมื่อเออกับบักแป้งเนี่ยตอนนี้ที่กำลังเล่นคอนเทนต์บาปกันอยู่เนี่ยอืม
เออ
อันนี้เหรอมึงสงสาร
อืม
อืม
สงสาร
นี่นะมึงทำลายอ่ะพวกมึงพวกมึงบอกว่าพวกมึงสงสารที่เอ่อเขาโดนข่มเหงเขาไม่ได้โดนข่มเหงอะไรเลยเออ
สงสารภาษาพ่อภาษาแม่มึงตี อืม จะไปข่มเหงอะไร
อืม
ก็ได้
พวกมึงนั่นแหละที่ที่ที่มาทำลายชีวิตเขานะ
อืม
อืม
ก็ไม่ได้ข่มเหงอะไรนะครับพี่น้อง เออ ผมก็เคยหยอกล้อเหมือนกันลุงหว่างนะครับพี่น้องเนาะอืม
ใช่ใช่ถ้าไม่เร็วทำไม่ได้ค่ะ คุณนิดบอลซ่าเนาะ
อืม
บ่เลวอีหลีเฮ็ดบ่ได้นี่แล้วมาเว้าเอาความดีเขาเจ้าของมัดอืม
อืม
มึงรู้ไหมสิ่งพวกมึงกำลังทำเนี่ย เรื่องในเรื่องนี้น่ะคือเป็นการทำลายชีวิตครอบครัวของลุงหว่างอืมมันไม่
ครับผม
สิ่งสิ่งที่เอ่อทำกันอยู่ตอนเนี้ย มันเป็นการทำลายชีวิตของลุงหว่างแล้วก็น้องตองนะ
อืม
อืม
อ่ะ
เออจริงอาจจะ เป็นผลพลอยได้ของพวกมึงที่มึงได้เล่นงานลุงพลป้าแตน
อืม
อืม
แต่มันทำลายชีวิต สองคนนี้
อืม
อืม มึงไม่อยากให้ลุงหว่างกับน้องตองอยู่นั่นกูเข้าใจความคิดของพวกมึง
อืม
มึงอยากสกัด มึงอยากทำทุกวิถีทาง มึงมึงไม่ถูกแล้วไม่ถูกแล้วไม่ถูกแล้ว อืมคิดผิดแล้วพวกมึง จะให้เดี๋ยวลุงหว่างเดี๋ยวนายหว่างจะเสียลูกไป
อืม
เออเสียลูกไปแบบไหนกูถามมึงหน่อย จะให้พ่อมอบ่รับผิดชอบให้เขาไปเลี้ยงบ่
ใช่ใช่
ลุงหว่างก็เลี้ยงได้ ไปหาไปอยู่กับแม่เขาเขาอยู่ไม่ได้ลำพังเขาก็ เอ่อเลี้ยงไม่ไหวแล้วก็มีน้องอีกแล้วนะน้องตองมีน้องอีกแล้ว
เออ
อืมก็มี
มีมีน้องกับพ่อคนใหม่
ยิ่งยิ่งอยู่กับพ่อคนใหม่ยิ่งจะ
อืม
คิดหนักเข้าไปอีกนะพี่น้อง เออ
อิจฉาลุงหว่างหรือบ่เออมันไม่ใช่คำว่าอิจฉาลุงหว่างแต่ใช้ลุงหว่างเป็นเครื่องมือในการทำลายลุงพลป้าแตน
อืมเป็นเครื่องมือ
นะ โดยที่ไม่ได้มองไม่ได้มองด้วยว่าลุงชีวิตลุงหว่างจะเป็นยังไงเออนะใช้ลุงหว่างเป็นเครื่องมือนะคะในการทำลายลุงพลป้าแตน
อืม อืม
พี่น้องเออแต่ไม่ได้มองว่าลุงหว่างจะได้รับผลกระทบยังไงน้องตองจะได้รับผลกระทบยังไงในสิ่งที่พวกเขาพวกมันทำเนี่ยอืม มันไม่อิจฉาหรอกลุงหว่างน่ะมันเขาไม่มีใครอิจฉาลุงหว่างหรอก
อืม ไม่มีใครอิจฉา
เออ
ผมก็ยิ่งดีใจด้วยซ้ำพี่น้องดีใจด้วยซ้ำ
แต่ว่าเขาอยากทำลายเอ่อลุงพล นะเป้าหมายคือลุงพลไงแต่
อืม เป้าหมายคือลุงพล
แต่เขาไม่ได้มองว่าเอ่อชีวิตลุงหว่างล่ะเออจากการที่เขาทำเรื่องนี้น่ะมันทำให้ชีวิตลุงหว่างมีผลกระทบ
อืม ครับผมเล่นเล่นแบบนี้ผมถือว่าโอ้กระจอกมากๆนะครับ
อืม กระจอก
กระจอก
อืม
กระจอกมากๆนะครับ ทำเรื่องใหญ่ๆกว่านี้ได้ไหม อันนี้เขาเรียกว่ากระจอกมากๆนะครับ ไม่แมนนะพี่น้องเอ้ย ไม่ลูกผู้ชายพอกระจอกนะครับ พมเขาไม่บ้าจี้
บ้าจี้ตามมันหรอก มันทำแบบ นี้คือ ยิงนัดเดียวได้นกหลายตัวปั่นป่วนให้ภายในมีปัญหาค่ะ
อืม ครับผม
ค่ะเราก็รอดูไปเนี่ยแหละค่ะพี่ติ๊กกี้ว่าพมจะยังไงแต่อ่ามันฉลาดไงมันฉลาดว่ามันได้เข้าไปหาพมแล้วมันได้ทำคลิปไงอืมมันทำคลิปไว้เป็นหลักฐานไงถ้าพอพมนิ่งเฉยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็มาเล่นอีกใช่ไหมเออมันก็ไปบีบเขาอีก
ครับผม อืม อืม มันก็ขู่แบบนี้แหละพี่น้อง
อืม
ขู่ที่อะไรนะอัน ผู้กำกับนะสภ.
อืม
วานอนก็เหมือนกันนั่นแหละ
อืม
ก็คนมันเลวเนาะพี่น้องเนาะ
ใช่สกัดทุกคนที่เข้าใกล้ลุงทำลายทุกคนที่อยู่เคียงข้างลุง
อืม
นะ อืม นี่คือสิ่งที่พวกมันกำลังจะทำ นะ
ก็ทำเพื่อคอนเทนต์ด้วยแหละพี่น้อง
คอนเทนต์คอนเทนต์ด้วย
คอนเทนต์ด้วยเพื่อจะทำร้ายด้วยเลยพี่น้อง อ่า ลุงหว่างก็ได้รับผลกระทบไปด้วยพี่น้องได้รับผลกระทบไปด้วย
อืม
ที่เขาไม่รู้อีหนุ่ยนี่อะไรนะครับพี่น้องเอ้ย นะสูคือซัวหลายแท้คือซัวแท้สู
อืม
สูซิงหมามาเกิดตี อ่า นี่แหละคนเฮาเลือกเกิดบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย แต่เลือก แต่เลือกที่จะทำความดีและความเลวได้นะครับพี่น้อง
เด็กๆสี่ห้าขวบ <coughs> ช่วยพ่อแม่ปลูกมันได้แล้วนะเว้ย หาหอยหาปลาหาเห็ดกันแล้วนะเว้ยไอ้พวก ด้านหมาใช่ค่ะ ปลูกปลูกมันทำงานช่วยพ่อช่วยแม่
อืม
มันไม่ได้ไม่ได้เป็นการใช้แรงงานเด็กนะพ่อแม่ใช้ใช้ทำใช้ลูกทำงานอ่ะอืม
ครับ เขาให้รู้จักหาเงินด้วยซ้ำแหละ
เออเขาให้ให้เป็นคนเนาะอืมเขาเรียกว่าอย่างให้ให้รู้ให้รู้ความอืม
คุณ คุณไม่รู้จักความจนก็คุณก็อย่ามาพูด
ทำไมมันไม่สกัดช่างตั้ม
อืม
บ้างสคหนึ่งมุดหนีหนีหายไป <laughs> เบอร์
โอ้ฮอดบ่เอ้ยพี่ติกี้เอ้ยบ่เว้าเลย เหมือนอียานก็คือเดียวมิดจัด
อืม
มันก็เถียงข่อยบ่สู้เนาะ เออมันเถียงข่อยบ่สู้ ย้อนหยัง เออ เพราะหลักฐานมันทนโทษอยู่ดิพี่น้องเอ้ย
อืม
เออดอกเห็ดกะอะยะอยู่ เออ ไปเหลียวไปใส่ก็เห็นแต่ดอกเห็ด มึงสิแถไปได้ไหนอีกบาทนี้แม่นบ่พี่น้อง มึงจะพูดไปยังไงอีกบาทนี้ดอกเห็ดมาตั้งกกปกอยู่บาทนี้ อ่า อียานก็ยังว่าอยู่ เอาสคออกมาดูดูสิเพิ่นว่าบ่
เอามาให้เฮ็ดหยัง
เออ
อืมเอามาให้เฮ็ดพี่สังให้มาเบิ่งเฮ็ดหยัง
เดี๋ยวเบิ่งไปช้าง
เมื่อจังซี่พวกพวกมึงก็ยังบ่ฮู้อยู่บ่อืม
รู้
รู้แต่ คืออยากอยากเล่นคนนี้พอเราออกมาดูให้ดูแล้วก็
เอ อ เออว่าสคทิพย์อีกแล้ว
อืมสคที่อีกแล้ว
สคทิพย์พ่อสคเอ่อสคทิพย์แม่มึงตีแบบนี้ เออ
อืม
ออกมาด้วยกรมที่ดินนี่ มักลาบข้ามมันก็รู้นะครับพี่น้องมันก็หูจัก มันเป็นทำเป็นคนทำเรื่องนะพี่น้อง
พ่อแม่เราจะไปอยู่ไหนกันเจ้าคุณกล่าวแม่นี่สโน <laughs> จนหายเออ
อืม มันก็จนหายไปแล้วพี่น้องเอ้ย เออ
นี่
เจ้าคุณเขาจะมาไล่ที่แล้วนะ
แล้วเราจะไปอยู่ไหนมัน
เออเราจะไม่มีไม่มีที่ซุกหัวนอนแล้วนะ
เออ
เออถามมันมากว่าหันพี่น้องเอ้ย อืม แล้วจะไปอยู่บ้านเก่าแล้วเลยแม่เพิ่นว่าอืม
แม่นค่ะพี่เตะ
อืม
ดอกเห็ดอันยะอีกก็ยังแถ
อืม
อืม
บักสันดานหมานี่
อืม
ซัวก็ห่อนหมาพี่น้องเอ้ยนะครับ
เรื่องอันนี้ ให้ไปตรวจสอบอันปปงตรวจสอบเงินบริจาคนี่เออเขาเขาทำหนังสือชี้แจงมาแล้วนะมันยังมาแถอีกว่าเรื่องมันยังไม่จบ
อืม อืม
อืมแค่นั้นนะเออ
ก็ตัวอยู่ตัวอยู่ตัวกินพี่น้องเอ้ยตัวอยู่ตัวกินไปมือๆนี่ล่ะ
ก็ว่า เรื่องยังไม่จบอืมที่จริงนะเขามาชี้แจงว่ามันไม่ได้เข้าข้ออะไรเออมันไม่ได้มีมูลอะไรอย่างที่มันร้องเรียนอ่ะ
อืม อ่าอันนี้ผมพูดพูดตรงไปตรงมาเนาะพี่น้องอันผมว่ายังไม่ได้รับโฉนดก็ยังว่าไม่ได้รับโฉนดยังไม่ได้
ยังไม่ได้โฉนดนะคะอยู่ในกระบวนการนะคะขั้นตอนในการยื่นขอนะคะตอนนี้น่ะอืม
เออ อืม แต่ว่าเฮาได้ก็สิว่าเฮาตัวอีกล่ะเนาะพี่น้องเนาะ
เออถ้า ยังไม่ได้นะเออแต่ตอนนี้ยังอยู่ที่กระบวนการที่ดินกำลังอ่าดำเนินการอยู่
เออก็จะไปตัว ก็จะไปตัว เอฟ ซี ทำไมเนาะพี่น้องเนาะเออ
นะคะ มัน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 อ่าจะต้องรอ
ก็รอ
ยื่นศาลให้ศาลให้ศาลสั่งลงมานะคะ
รอ รอตามขั้นตอนนะพี่น้องเนาะก็ทำเป็นตามขั้นตามตอนเนาะพี่น้องเนาะเออ
อืม อืม แต่ถ้าถามว่าจะได้ไหมก็คือได้ได้อยู่แล้วนะคะก็ต้องรอเวลาแค่นั้นเอง
อืมครับผม ก็สคสคหนึ่ง ก็ไปเป็นโฉนดเนาะมันก็ตามหลักตามเกณฑ์มันนั่นแหละนะครับ
อืม มันก็เออเลื่อนไป
เอฟซี เออก็ดีเนาะที่
ขยับขึ้นไป
อ่าที่มีทนายเนาะ
ใช่ใช่สิ่งที่มันทำนี่แหละคุกคาม
ทีมทนายธรรมรังสีทำให้เนาะพี่น้องเนาะ
คุกคามครอบครัวคนอื่นและคุกคามเด็กเก่าใส่ร้ายเด็กอีกต่างหากแม่นค่ะเวลาเวลามันคุกคามเด็กอ่ะ
อืม
อืม
เอาเด็กมาเล่นแบบนี้มันไม่ผิดบ่สะ
อืม
ที่มันพูดนะเอาลูกเขามาเล่นแบบนี้มันไม่ผิดบ่พี่น้อง
ไปบูลลี่
ไปบูลลี่เด็กอียานมึงไปบูลลี่เด็กมึงมึง
เด็ก อืม มึงไม่รู้กี่คนนะมึงอ่ะเออ
เออมึงไม่คิดบ่
ไม่คิดหรอกว่าถ้าเด็กมันได้ยินแล้วมันจะสะเทือนใจเออ
อืมมึงไม่คิดเหรอ เหมือนกับลูก
มันจะกระทบกระเทือนกับจิตใจเด็ก
เหมือนกับลูกอ่าแอดเปี้ยวนี่ก็เหมือนกันเด็กตัวเล็กๆยังไม่รู้ภาษีภาษา
อืม เด็กตัวเล็กนิดเดียวมึงก็ยังเล่น
อืม ปีสองปีมึงก็ยังบ่เว้นเลยอียาน
พูดยังไม่ชัดเลยอ่ะน้องแอดมินอ่ะมึงยังเล่นเลยเออ
เออ กูขอถามมึงกลับก่อนอียาน มึงไปพูดเรื่องเด็กมึงไม่ผิดบ่อียาน ถ้า
อืม
ตัวเองพูดนี่ไม่ผิดถ้าคนอื่นพูดนี่ผิด
ใช่ใช่คุณอรันเดี๋ยวรัฐบาลชุดนี้มาอาจจะได้เร็วกว่า
เออ
นะ
อืม
เอออาจจะได้เร็วอยู่
ถ้าเราไปพ้องเอ่อไปร้อง
มันมี
พมมันโดน
มันมีในในในนโยบายอยู่
ถีบเข้ากรงเลยแบบนี้บุคคลอันตรายอียานนี่บอกโอ้ย ไปนั่งเฮาแต่อยู่ต่างประเทศนั่นละ
อืม
เออ
ท้าทายเขาแน่จริงมาตบถึงฝรั่งเศสไหมคะผลว่า
อืม อืมเขาเขาไปหรือแบบฟันล่วงเด้มึงอียานเด้
เออ <laughs> แขวจากสีห้างมันสิร่วงเนี่ย
เออ เอาไว้ยำเข่าจะได้เขียวมึงนะเออบ่แม่นแกล้งฟันน้ำนมได้กูบอกมึงคักๆเด้ออียานเอ้ย
อ่า
เออบ่แม่นมันสิปงใหม่เออหลุดแล้วหลุดเลยนะจ๊ะเออวันนี้ต้มน้ำข้าวต้มกินได้บาทนี่ เอออย่าไปท้าทายเขานะจ๊ะอียาน
อืม
เอออีเวน
ใช่มันด่าเด็กทุกคน
ด่าทุกคนนะครับเด็ก
อืม
อันนี้เหรอมึงออกมาพูดว่าอัน จะไปร้องอันพมสิทธิเด็ก
สิทธิเออ เออคุ้มคุ้มครองสิทธิเด็กอะไรอ่ะ
เออ คุ้มครองสิทธิเด็ก
ตัวมึงไงก็ตัวดี
ก็หัว หัวปอดมึงละอีเวนอียานมึงบ่เบิ่งบ่ปากมึงนั่น
เออ
มึงพูดให้เขาน่ะ มันคิดไม่เป็นเลยอีเหี้ยนี้เท่ากับเท่าที่ดอกนะมึง ใหญ่ย้อนกินเข่าเท่าย้อนเกิดถึง
อืม
เท่าหลายชั่วหลายมึง ทีหลีพี่น้อง เท่าหลายชั่วหลายอีเวนนี่อียานยันแตดอันนี้ อืม มึงไปบูลลี่ลูกเขาเด้สาทำไมมึงไม่คิด ว่าหลังโก่งหลังค่อมเออ เด็กนั่งอยู่ข้างๆอันช่างตั้มพอลี่ ยังไม่นั่นเลยพุ่นว่ามาพูด
อืม
เด็กนั่งอยู่ข้างๆ
ยังสยังพูดจาหยาบคายต่อหน้าลูกอะไรพวกเนี้ย
เออยังพูดจาหยาบคายต่อหน้าลูกเพิ่นว่า
เออ
นะครับ
มาจากบทลูกกูให้หูจักความกูหอดพ่อหอดแม่
เออบอกฮอดกูผู้อียานเอ้ย
สอนหอดกูพุ่น <laughs> วันนั้นพี่เต้พี่
เออ ปะเตะ
<laughs> พิมพ์หยาม
อย่า พิมพ์คำหยามานะแม่นะ อืม
<laughs> ลูกข่อยให้หูจักความก็จุ่มข่อยอีก
เออ ปะเตะก็จนเศร้าหมดแล้วเราก็ <laughs> โอ้ยหลานมาอ่านแล้วเราสิว่าเลยเนาะ
<coughs> อืม
<laughs> แม่นบ่พี่เตะเนาะมันก็หูจักฮอดเฮาบ่ได้พี่น้องเว้ย
อืม อืมอันใดหยาบอันใดนั่นมันก็บ่รู้
อืม มันรู้จักผิดขนาดเด็กมันยังรู้จักผิดชอบชั่วดีเลย เออ
ว่าเราก็ไม่ใช่ว่าเราไม่ได้สั่งสอนนะเออเราก็สอนว่าอันนี้คือ
ถ้าคนมันสิชั่วคือมึงน่ะอีหยานพ่อแม่ก็สิบอกมึงอยู่ดอกมึงน่ะชั่วเองเลวเองของมึง
อืม อืม
เออมันเป็นกับคน อีหลี สุดพ่อแม่บอกสุดพ่อแม่สอน
อืม สอนทุกคนนั่นแหละ
บ่ บ่เอาหูโต้งนี่ก็คือเก่าพี่น้องเอ้ย เออ คือบอกมึงล่ะอีหยานเนี่ยมึงชั่วนะมึงเองนะ
อืม
เอออีหลี บ่มีไผซ้ำมึงล่ะ เออ